อนุโมทนาทานนำจักผืน มันเป็นโตจั่งใด มันเป็นโตจั่งใดกิเลส มันเป็นจั่งใด แขนขามันมีอยู่บ่ เบิ่งจั่งใดมันค่อยสิว่า อันนั้นมันคือกิเลส อิหยังคือกิเลส กิเลสคืออิหยัง และมันคืออิหยัง กิเลสอยู่ในโลกนี่ ให้ไปเบิ่งว่าเฮาน่ะ คือกายนี่ กิเลสคือยุงหั่นน่ะ กิเลสที่มันค่อยเข้ามาแป๊บป๊าบอยู่นำโตเฮาหั่นน่ะ หั่นละกิเลส เฮาอยู่สบายสบายนี่ ยุงกัดเข้าไปนี่ แป๊บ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 นี่ นี่ละคืออาการของกิเลส อยากรู้ว่ากิเลสเป็นจั่งใด เวลาอยู่ซื่อๆ ยุงมากัดเห็นบ่ แต่ว่าก็บ่รู้ว่ากิเลสนี่มันทำลายเฮาปานใด ได้ลูบมันหน่อยๆ ค่อยๆ หั่นละ ทั้งที่มันกัดก็กัดจริง และเอาโรคนั้นมาใส่เฮาจริงๆ แต่เฮาก็ลิโตนกิเลส ไปลูบมัน ไป ลางเทื่อก็เป่าพึดไป เห็นว่าเฮาล้อเล่นกับกิเลส แต่กิเลสมันเอาจริงกับเฮา ให้เบิ่งว่าอาการที่ยุงหั่นละ คืออาการของกิเลส ถ้าถึงที่สุดแล้ว เป็นโรคนำมันเนี่ย สิลูบสิบายมันบ่ สิไปด่ามันอย่างคัก อย่างหนักเลย ด่าโคตรพ่อโคตรแม่มันทันทีเลย เพราะมันเฮ็ดให้เฮานอนโรงพยาบาล แต่นี่ที่พวกเฮาบ่เห็นว่ามันรุนแรงเนี่ย พอกิเลสเกิดขึ้นมายามใดเฮาก็ไปลูบ โอ้น่ะ มีความสงสาร มีความลิโตนพร้อม ทั้งที่มันเหยียบย่ำกินเฮาจริงๆ เฮ็ดเฮาจริงๆ ถึงกับเข้าโรงพยาบาล ถึงกับเป็นไข้เลือดออกอะ แต่พอเป็นไข้เลือดออกแล้ว หลังจากเป็นแล้วแล้ว ทุกข์ทรมานแล้วแล้ว มื้อหลังมามันกัด กิเลสเกิดขึ้นก็ <laughs> ปัดมัน สิดมัน เป่ามัน ค่อยๆ เฮ็ดมัน ย้านแต่มันสะเทือน แต่มันเฮ็ดเฮาทีละเทื่อนี่ถึงกับเข้าโรงพยาบาล หรือบ่งั้นก็ถึงกับตาย นี่คืออาการของกิเลส อาการที่มีกิเลสบัดนี้ เกิดขึ้นมายามใดบ่มียุงดอก แต่มันแป๊บแป๊บป๊าบป๊าบอยู่นี่ นี่คืออาการที่มีกิเลส เพราะฉะนั้นอย่าไปผ่อนผันให้มันของพวกนี้ มันยองเฮาจริงๆ มันจะเอาเฮาเข้าโรงพยาบาล มันจะเอาเฮาเข้ากะโหลงให้ได้ แต่เฮานี่ไปลูบไปบายไปเล่นกับมัน ทุกอย่างเลยในโลกนี่ สังเกตว่าเวลาที่อาการที่เฮาเป็นปกติ เฮาสิอยู่ซื่อๆของเฮานี่ล่ะ แต่พอมีกิเลสเข้ามาเห็นบ่ บ่แป๊บทางหนึ่งก็แป๊บทางหนึ่ง บ่แป๊บที่ใจก็แป๊บที่กาย นี่คือกิเลส บัดนี้กิเลสนี่บ่ได้เป็นอิหยังทั้งสิ้น บ่ได้เป็นหยังทั้งสิ้น มันสิเป็นก็ต่อเมื่อเฮาใช้กิเลสออกมาเป็นอาการ จ่ม ด่า ป้อย ติ ชม ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นกิเลสเบิดในโลกนี้ เพราะโลกนี้เป็นโลกของกิเลส เฮาสิมาหาความเป็นธรรมดาของกิเลสพวกนั้น เดี๋ยวนี้เฮาติว่านั่นคือกิเลส นี่คือแฮง นั่นคือค่อย นั่นคือดำ นี่คือขาว เกิดมาชาตินี้เฮาสิมาหาความเป็นธรรมชาติของมัน มันเป็นจั่งใดกูคือหลงสีดีแท้ ใจนี่มันบ่ดีคักบ่ มันก็ได้ไปอาศัยอันนั้นอันนี้ว่าดี บ่มีอันนั้นอันนี้ มันสิดีได้ด้วยเจ้าของบ่ นี่ เฮาเลยมาหาความเป็นธรรมดาของมัน อ๋อ มันก็เป็นธรรมดาของมัน กูบ่จ่ม กูจ่ม มันก็เป็นของมันจั่งซั้น ใจที่หลุดมันสิเห็นจั่งซี้ ใจที่หลุด ใจที่จะพ้น ใจที่จะออกจากความติเตียน เขาก็อยู่ของเขา เห็นบ่ ทุกอย่างเขาอยู่ของเขาเป็นปกติ แต่กิเลสที่เฮาใส่ออกไปหาเขาเนี่ย มันคือหนักแท้ มันคือเบาแท้ มันคือใหญ่แท้ มันคือโพดแท้ จักมันโพด มันใหญ่ มันหนัก มันหนาหม่องใด มันก็ส่ำที่ตาเห็น เพราะฉะนั้น กิเลสบ่ได้เกิดข้างนอก กิเลสบ่ได้เกิดข้างใน กิเลสเกิดจากก้อนนี่ละ ก้อนกายนี่ละแสดงออกไป แสดงคำชมออกไปก็เพื่อว่าถืกใจ นั่นก็เป็นกิเลส หรือว่าล่อใช้ ก็ว่าได้ บ่พอใจเนี่ย มันบ่ได้ดังใจ แต่ว่าได้ดังใจกับบ่ได้ดังใจ กับล่อใช้บ่ล่อใช้ เฮาสิเว้าปานใด มันก็เป็นของมันอยู่จั่งซั้น เห็นบ่ มันสิคงสภาพมันเป็นจั่งซั้นละ ไปชมปานใดมันก็เป็นของมันจั่งซั้นละ เพราะฉะนั้นตัวนั้นน่ะบ่แม่นกิเลส แต่เฮามาอาศัยของพวกนั้น ออกอาการออกไปเป็นกิเลสเบิดซุอย่าง มีความรัก ความโลภ ความโกรธ ความหลงเป็นเบื้องต้น ของพวกนี้เป็นเครื่องมือที่เข้ามาทำลายจิตใจ ดีขึ้นมาก็ซอยดึงจิตใจขึ้น บอกบ่ดีปุ๊บมันก็ดึงถ่วงกันลงไปเลย พอดีมันยังว่าอันนี้มันสิเกินไปดิ แน่ มันพอดีแนวใดอยู่นี่ มันสิหลายโพด มันสิน้อยโพด ส่ำนี่ล่ะพอดี มันตีแล้วแล้วมันก็มาลงว่าพอดี เห็นบ่ ตีแล้วแล้วเด้เนี่ย เพราะฉะนั้นนี่พวกเฮาเห็นทุกอย่างให้มันเป็นธรรมชาติ คนตายยามใดเป็นหยังจิตใจเฮาคือไหวหวั่น เพราะมันบ่เห็นธรรมชาติของการตาย การเกิดเนี่ย บ่เคยไหวหวั่นเลยว่าการเกิดนั่นคือทุกข์ คันบ่เกิดก็บ่มีความสุข ความสุข ความรัก ความโลภ ความโกรธ ความหลง ความเจ็บ ความปวด ความห่วง เนี่ย ของพวกนี้เกิดจากอาการที่ว่าเกิดมาเทื่อเดียว เกิดครั้งเดียวนั่นล่ะ มีเบิดซุอย่าง แต่ตายครั้งเดียวก็ดับเบิดซุอย่าง แต่เฮาก็บ่เห็นความเกิดความดับ เฮาก็เลยมีความห่วง ห่วงแล้วก็หลงว่าบ่ตายง่ายดอก ไปไสมันสิบ่ตายง่าย ลมบ่เข้าบ่ออกซื่อๆ มันก็ตายแล้ว <laughs> มันยากหม่องใดตาย มันบ่ได้ยากดิ บ่ตายง่ายดอก เพราะฉะนั้นนะคนเว้าออก ลมเท่านั้นน่ะ เอามืออัดหูดังเบิ่ง ตาย เนี่ย มันบ่ได้ยากเด้ เพราะฉะนั้นอย่าประมาท อย่าประมาทแม้แต่วินาทีเดียว ให้เอาความจริง เพราะนรกสวรรค์หลังการตาย เพิ่นเอาความจริง เพิ่นบ่ได้เอาความคิด คิดว่ามันสิเป็นจั่งซั้น คิดว่ามันสิเป็นจั่งซี้ คิดว่ามันสิได้ คิดว่ามันสิเสีย คิดเอานี่เขาบ่เอา มนุษย์โง่ใช้ มนุษย์นี่ใช้อยู่ในโลกนี่ หลังการตายไปแล้วเขาบ่เหลียวเบิ่งเลยพวกนี้ ท่านเฮ็ดหยังมาแหน่ โอ้ย ไปเฮ็ดนั่นนำเขาอยู่นั่นแหล้ว ท่านเฮ็ดบ่ เฮ็ดอยู่นั่นแหล้ว เฮ็ดแบบใด เขาสิจี้ลงไปจนเห็นว่า โอ้ ไปบายไม้นำเขาซื่อๆ น่ะ เออ ได้เท่านั้นละ ไป พอ แต่ที่คิดว่าไปซ่อยเขา คิดอันนั้นคิดอันนี้หลายๆ นี่ เขาบ่เอาเลยนะ เขาบ่เอาเลย เขาเอาตรงกายเฮาสละลงไปเฮ็ด เพราะฉะนั้นจงละความเชื่อออก เอาความจริง และความจริงนั่นสิไปเห็นว่า แต่ก่อนนี่ที่เฮาเชื่อซื่อๆ นี่ มันไปเบียดเบียนผู้อื่นพร้อม ขณะที่เห็นความจริงละซึ่งความเชื่อนี่ เฮาสิเห็นว่าเฮาบ่เบียดเบียนหยังแน่ เฮาบ่เอาเปรียบหยังแน่ ฮักกัน อย่าเชื่อ อย่าเชื่อ คันบ่เฮ็ดอย่าเชื่อ คันบ่บาย อย่าไปบอกว่ามันหนักบ่หนัก จงเฮ็ดให้มันเห็นด้วยตัวเอง คือนี่ เกิดงานขึ้นแต่ละครั้ง ดี ดีหลาย ดีขนาด ดีสำหรับผู้เจ้าของงาน เห็นบ่ว่าดีขึ้นมาแต่ละครั้ง มันเบียดเบียนผู้ใด เอาเปรียบผู้ใด เขาฆ่าใส่บาตรนำข้างทางเนี่ย เอายกตัวอย่างให้เบิ่งเห็นชัดๆ เลย ดีหลายงานนั่น ดีขนาด เลิศ แต่ว่าเกิดขึ้นมาแต่ละเป็นหยังมันคือมาทำลายผู้อื่น มันคือมาทำลายพระ มันคือมาทำลายความศรัทธาของพระ พระเขาสิเอาหยังมาก่อจูงไปไสก็ไป เป็นหยังพระคือบ่เอาความจริง พระคือบ่เอาหลักของพระ เนี่ย เกิดความดีขึ้นแต่ละครั้ง มันมีความเบียดเบียนประกอบอยู่ในหั้น แต่พวกเฮาบ่เคยเห็นความเบียดเบียน เพราะเฮาไปเห่อความดีนำเขา เห็นบ่ความเบียดเบียนผู้นั่ง ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติ ระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต บ่เชื่อเอามือไปจิ้มแกงเบิ่ง เดี๋ยวมันสิเย็นก่อน อ่ะ ไหว้พระ